ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง จังหวัดอุทัยธานีครับ นำโดยพระมหาเผด็จศักดิ์ สกกะธัมโม ร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์สากล ได้จัดงานเยาวชนรวมใจทำความดี สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และมอบโล่เกียรติยศ การเจริญพระพุทธมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกิจกรรมในช่วงภาคเช้าครับ คณะคุณครูและนักเรียนจำนวนกว่า สองร้อย คน ได้เข้าร่วมกิจกรรมฐานการเรียนรู้พระพุทธศาสนา นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แสดงธรรมเกี่ยวกับอานิสงส์ของการเจริญพระพุทธมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรให้กับคณะคุณครูและนักเรียน พร้อมทั้งกิจกรรมจับสลากมอบของขวัญนะครับแด่คุณครูและนักเรียนด้วย ภาคบ่ายพระมหาเผด็จศักดิ์ สกธรรมโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง ได้นำคณะคุณครูนักเรียนเจริญพระพุทธมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชอุทัยโสภณ เจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานพิธีมอบโล่เกียรติยศสำหรับสถานศึกษาที่ได้ยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรสูงสุด ตามด้วยพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะครับ โดยได้รับเกียรติจากนางเกล็ดดาวสุวรรณบาท ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง และดรไพโรจน์อักษรเสือ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง มอบรางวัลสำหรับทุกสถานศึกษาที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ตลอดจนนะครับได้มีการมอบทุนการศึกษาจากผู้ใหญ่ใจดีที่ได้สนับสนุนของขวัญรางวัล แล้วก็รวมไปถึงอาหารเครื่องดื่มครับ ที่มาออกร้านอาหารบริการให้เด็กๆได้อิ่มอร่อยกันตลอดงานทีเดียวสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ส่งเสริมให้เด็กๆได้เรียนรู้ แล้วก็ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากขึ้น อันเป็นรากฐานสำคัญของการใช้ชีวิต แล้วก็เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่เก่งและดีในวันข้างหน้า เพื่อเสริมความรู้และก็สอดแทรกศีลธรรมนะครับ ให้เยาวชนคนเก่งและดีได้นำไปปรับใช้ในปัจจุบัน และเป็นการสืบทอดสืบสานอายุของพระพุทธศาสนาให้อยู่ในดวงใจของเยาวชนคนเก่งและดี อนุโมทนาบุญนะครับกับทุกภาคส่วนที่ได้มีโอกาสร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้ขึ้น แล้วก็รวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนทั้งอาหารของรางวัลต่างๆ เพื่อสนับสนุนให้เยาวชนเป็นคนเก่งและดีด้วยนั่นเองครับ